สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับพี่แนะนำตัวหน่อย
ครับครับ ผมมาจากสีคิ้วเนาะทำสวนกล้วย
พี่อะไร เอานามสมมุติพี่เอพี่เอ
พี่เอครับ
พี่เอ
ครับ
พี่เอมาจากสีคิ้ว
สีคิ้วครับ
มาถึงกี่โมงแล้วพี่นี่
ตีออกจากโน่นตี 5:29 นาที มาถึงนี่ก็7 โมง เท่าไหร่วะที่โทรหาท่านเนี่ย
7 โมงกว่า
นิดนิด
7 โมงกว่ามาถึงนี่
ครับ
วันนี้มาทำอะไร
เอาเครื่องมาแล้วก็คือเราซื้อใบมีดทางคุณไปแล้ว
อ่ะฮะ
5 ใบ
5 ใบ
ครับเราดูมันดีแล้วเราเห็นบุคลิกการทำงานของคุณนิสัยใจคอจนวันนี้มาเจอตัวจริงเนาะ
ครับ อ่ะฮะ
เราก็ประทับใจตอนแรกเจอพี่หนึ่งก่อน
เจอพี่หนึ่งก่อนแล้วเป็นไง
พี่หนึ่งมาร้านคนแรกบริการดี
บริการดีมากอุ้มลงรถไหม
ไม่
ไม่ได้อุ้มนะ
ผมลงมาก่อนแล้ว
อ๋อลงมาก่อนแล้วนะ ครับ
<laughs> ทีนี้ ผมเอาเครื่องมาจริงๆก็จะมาสอยเนาะแต่ว่ามัน ก็ยังเสียดายเดิมด้วยแล้วก็
ก็ให้เอามาซ่อมทำไปใช้ก่อน
ด้วยความที่ว่า ที่สำคัญคือมันปลายเดือนต้องจ่ายคนงานเนาะ เหมือนท่านน่ะท่านก็เป็นเถ้าแก่เนาะ
ทำสวนกล้วยเหรอ
5 ไร่
5 ไร่
พันปักช่อง 50ซื้อพันจากไอ้ศูนย์วิจัยปักช่อง
อ๋อ ครับแล้วพี่รู้จักเราทรัพย์ศิริ Online จากทางไหนอะพี่ดูจากไห็น
ก โดนช่างพื้นบ้านฟันหัว
อ่า
ก็เริ่มเข้าทางอะไรอะ
เฟซบุ๊ก
Facebook มันฟีดขึ้นมาเนาะ
อ่าฮะ
คือเราก็หาข้อมูลคือเราโดนทีนึง200 300โดนเปลี่ยนคาบูทิ้ง700-800
อ๋อ
จนเราไม่ไหวแล้ว เราก็มาเล่าให้คุณหนึ่งฟังเมื่อเช้า
มัน
ว่า
น้ำซึมทรายไปเรื่อย
โอ้โห
ๆครับ
ซ่อมทีนึง200ขั้นต่ำอ่ะ
อืม
แต่ละครั้งละครั้งละครั้งแค่เข้าไปหลังร้านแป๊บเดียวออกมาอ่ะเก็บตังค์ละ200ไอเราก็รีบเนาะเราต้องไปตัดหญ้าเนาะเนี่ยอารมณ์ผมหญ้ามันประมาณนั้นมันมีต้
ครับ อืมอืม
นกระถินเถาวัลย์อารมณ์นั้นเลย
ครับ
เราก็สั่งใบมีดคุณไปโอ้โหเฮ้ยมันตัดกันฟ้ากระเหว
คม
โอ้โหฟืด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 แล้วแบบ แต่ไอ้นี่ดิ
ที่ใช้นี่คือ12
มันใช้
นิ้วฟันหยัก
เนี่ยเลยเนี่ยใบคุณแล้ว
12 นิ้วฟันหยัก หนา 2 มิล
เนี่ยครับใบนี้เลย
อ่าฮะตัดสนุกขึ้น
ทีนี้ ตัดสนุกขึ้นแต่เครื่องไม่สนุกตามตัดไปได้5 นาทีเสือกทะลึ่งดับ ไอเครื่องที่ดีก็มีซีเนาะอยู่ตัวเล่าให้พี่หนึ่งเขาฟังแล้ว
อ่าฮะ
อันนั้นให้คนงานทำ แต่อันนี้ ผมก็เอามาทำเองก็คือมาตัดเองอะไรเองเพราะตัดไปมันดับไป
อืม อืม
เราก็เลยวันนี้เรามาถึงที่นี่แล้วเราได้มาดูละ
เอามากี่ตัว
2 ตัว
สองตัวเสร็จไปแล้วหนึ่ง
เนี่ยไอโรบินตัวนี้
เสร็จไปแล้วหนึ่ง
1
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือรอประกอบ
นั่น ใช่ใช่ที่ว่าอีก750นั่นคงไม่ไปต่อกับมันแล้วเดี๋ยวซื้อใหม่
โอเค ครับ ใช้มากี่ปีแล้วพี่ตัวเนี้ยตัวที่รื้ออยู่เนี่ย ประมาณคร่าวๆ
น่าจะ8 ปี
8 ปี
ครับ
ซื้อมือสองมา
ครับ
ได้8 ปี
ครับ
โอ้คุ้มยัก
เกินฮะ
เกินคุ้ม
ค่าซ่อมเกิน
ค่าซ่อมเกิน <laughs> <laughs> ทำไมคิดอย่างนั้นน่ะ
ก็โดนคิดอย่างนี้ทุกทีทีละ 200-300 10 ครั้งก็2,000แล้วมั้งซื้อตอนนั้นซื้อมา1,700เองตัวมันน่ะ
เอาเหรอ เหรอ อืม อ่าอ่า เอาแล้วเมื่อกี้เห็นมีคำพูดหนึ่งก็คือว่า พี่ไม่เห็นไม่เคยเห็นซ่อมแบบนี้เหรอ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยเหรอ
คือนี่เขานั่งซ่อมนี่เป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย
อ่าอ่า
ไอ้นั้นมันหายไปหลังร้านแป๊บเดียวแล้วมันมาเก็บเรา200แล้วผมก็ต้องกลับแล้ว
อ๋อ
มันก็ไปใช้ได้แป๊บเดียวแต่นี่เขาลื้
แต่อันนี้ทำให้พี่ได้เห็นเลย
อยันมดลูกเลยนี่
ทำให้พี่ได้เห็น
ครับลื้อมดลูกลื้อรังไข่ออกมาดูหมดแล้ว
แล้วก็ได้อธิบายตัวไหนเสียบ้างไหม
โอ้โห หัวหน้าช่างคุณนี้สุดยอด
เหรอ
ไม่เคยเจอแถวโน้นมันแค่จบม.3 มั่งจบ อะไรวะ
ฮะ
ขับวินมอไซค์แล้วมาเปิดร้านโอ้นั่นประสบการณ์มันเนาะ
อ๋อ ฮะอันนี้เราก็พยายาม
เราก็เลยเอาเครื่องญี่ปุ่นมาให้พวกนี้ซ่อมก็คงไม่ใช่ละ
จะ อ่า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 
ก็เลยมานี่
แล้วตามทรัพย์สิริมานานยังพี่
ได้สักเท่าไหร่เอง ซื้อใบไปนี่สัก3 อาทิตย์ได้มั้ง
เอาเลยเพิ่งโดนหลอกเหรอ
โอ้โห
<laughs> เพิ่งโดนหลอก3 อาทิตย์เนี่ยเหรอ
ตั้งใจมาให้หลอกแล้ว
ตั้งใจมาให้หลอกอีกแล้ว
ตั้งใจมาแล้ว
<laughs> แล้วเสร็จจากนี่จะไปไหนต่อกลับเลยเหรอ
กลับ ครับมานี่อย่างเดียว
โอ้โหตั้งใจมาอย่างเดียวเลย โอ้โหประทับใจมากเลย
คือผมไม่ไหวแล้วไง
อ๋อ
มันทีละ200เนี่ย
ครับ
มันเกิน10 ครั้ง
แล้วมันคุ้มไหมเนี่ยขับรถมาเติมน้ำมันมาเนี่ย
อย่างน้อยๆได้มาเห็นหน้าคุณ
<laughs>
ดูกริยาคำพูดการค้าขายอะไรก็ตามคำพูดกริยามารยาทแพงหน่อยช่างหัวมัน
ครับ ครับพี่ เออเออ
แต่โอเค
ใช่แต่เราก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะเรา
ไม่ได้หมาย
ใช่ใช่เล่าให้ฟัง
ถึงว่าร้านคุณแพง หมายถึง หัวใจของการทำบริการเนาะผมก็50 กว่าแล้วเนาะ
ครับพี่
อันนั้นก็
ได้ข่าวว่าเป็นน้องพี่หนึ่ง
ปีเดียว
ปีหนึ่งโอ้
คือในบุคคลอายุระดับนี้มันเหลือไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็ตาย
อ่าอ่าอ่า
ไอ้เงินเนี่ยมันใช้ถูกที่ถูกทางมันดี
อ่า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 
ใช้สำหรับคนที่เขามีความรู้
ครับพี่
ร้านที่มีความพร้อม
ครับ
มันจบ
แล้วฝากถึงเพื่อนๆที่เล่นเครื่องญี่ปุ่นหน่อย
ควรจะมา
ควรจะมา
มันคือ ผมต้องพูดจากใจนะ
ครับ
ถ้าคุณจะใช้ของดีแล้วคุณไปหาร้านห่วยๆแล้วคุณจะไป
มันก็จะแบบนี้เหรอ
ถูกครับผมโดนแล้ว
อ๋อสุด
แต่ละเครื่องนี้ไม่ต่ำกว่า10 ครั้งที่เข้าร้านท้องถิ่น
ครับ
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ธรรมดาที่กูก็ซ่อมเครื่องตัดหญ้าได้
อ่าอ่าอ่า
กูยังไม่รู้เลยไอ้มันไม่ได้สอนเลยว่าสมน้ำมันยังไงอะไรยังไงเมื่อกี้ผมมาถามหาว่าน้ำมันที่แท้จริงคืออะไรแต่ร้านคุณหมด
อ่าหมดใช่ใช่
ผมก็ได้ใช้แต่น้ำมัน local ท้องถิ่นปั๊มท้องถิ่นบ้างไปเอ่ยชื่อไม่ได้เดี๋ยวโดน
สองทีหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้รับได้ต้อนรับพี่เอที่เดินทางมาจาก
ครับ ครับ ครับสีคิ้ว
สีคิ้วนะฮะก็
โคราช
มีโอกาสได้แวะไปแวะมาทางนู้นเดี๋ยวผมแวะไปเยี่ยมบ้างนะครับโอ้วันนี้ขอบคุณพี่เอมากตั้งใจมากน้องๆก็
ครับครับ ขอบคุณครับ
จะพยายามทำให้เต็มที่นะฮะให้สมกับการที่พี่เดินทางมา
ครับ
ขอบคุณพี่เอแล้วไว้โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสแวะเวียนมายินดีต้อนรับเสมอ
มาแน่นอนต้องมาสอยสักเครื่องหนึ่งเดี๋ยวให้ขายกล้วยได้ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ทรัพย์ศิริ Online บริการจัดส่งทั่วไทยมีเครื่องให้เลือกมากมายงานขับรถเข็นหรือสายสะพาย เลือกได้ที่ทรัพย์ศิริ Online ทุกตัวมีประกันพร้อมอะไรซื้อสินค้าได้อย่างสบายใจ ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มยิ่งมั่นใจ ลุงก็บอกต่อหลานชาย เลือกช็อปที่ทรัพย์ศิริ Online ทรัพย์ศิริ Online เดินทางมาที่ร้านสะดวกง่ายได้เรื่องเครื่องตัดหญ้าโปรดจงไว้ใจทรัพย์ศิริ Online